กูใช้แบตมอไซค์12 โวลต์เล่น
อ้าวไอ้สัส
<laughs>
เดี๋ยวเข้าเกมปุ๊บยิงไอ้โบ๊ทตายคนแรกเลย
เออยิงกันตายได้นะ
ว่าดิมึงเข้าไอ้หาด่านที่มันยากๆแล้วมาดวลกันเองดีกว่า
เกมได้ เอ้ย
เอ๊ะ
ไปช่วยตัวประกันก่อนตอนเนี้ย
<laughs> อ่ะกดเลยเลย
Plan the execution.
โอเค
Plan it
Plan execution โอเคทำไมมาเกิดอยู่ด่านฟ้าเนี่ยเฮ้ย
Let's go. อ้าวไปทำควยตรงนั้นเหรอ
แล้วทำไมตรงนู้นน่ะ รั่วเลย
เกิดด่านฟ้าเนี่ย ไม่เป็นไรผมหน่วยข้างบนอยู่แล้ว
โอ้โหโอ้โหเปิดมาก็เจอเลย
ข้างล่างมันจะเดือดนะ
โอ้
ตอนนี้ ผมอยู่ด่านฟ้าทุกท่านขอให้ปลอดภัย
ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนตอนนี้กำลังปะทะกับศัตรู น่าคาดว่าน่าจะมีหลายนาย
ไปครับ
ไอ้ควายเอ้ยปาระเบิดตายปาระเบิดใส่ตัวเองตาย
โอ้โหเสโบ๊ทเราไม่ไหวนะอย่างเงี้ย
ไม่ ศัตรู
เอาตัว
อ่า ปาระเบิด
มันปาแต่เพื่อนตัวเองตาย
ปาใส่ตัวเอง โอ้ยอุ้ยข้างบน
ไปยิงกันแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างบนครับข้างบนครับข้างบนมีหนึ่งนาย
กัปตันกูเล่นแล้ว กัปตันกูใส่หมดแม็กเลย ไอ้เต้ยมึงแจกกระสุนนะเว้ยเพื่อจะยิงรัวนะ
เฮ้ยข้างในข้างใน
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเกือบ
แตก
ยิงเทียนะแบบตุ้ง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 เอาไม่ต้องแบบยิงตุ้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 งอ่ะ
ลองกับระเบิดด้วย
ทราบทราบทราบ
แตก
ดาดฟ้าเป็นไงดาดฟ้าเป็นไงบ้างครับดาดฟ้าเป็นไงบ้างรายงานตัวด้วย
สามศพแล้วครับสามศพแล้วศพที่ห้ากำลังศพที่สี่กำลังมา
กูชุบศพแล้ว
ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
ศพแรกผ่านไป ห้าศพครับ
คนนี้
เคลียร์
ในห้องครับกู
กำลังเข้าไปดูในห้อง เขาเรียกว่าห้องอะไร ห้องนิรภัย
ตัวเอ็ม
อ่ะมันจะเดือดกันมากเลย
ตรงนี้ห้องนิรภัยมีสองตัวเฮีย เฮียเฮียเฮียโอ้สามโอ้เฮีย อะไรอะอะไรอะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามองไม่เห็น
จับภู
ตามองไม่เห็น
จับภูเป็นไรจับภู
ตามองไม่เห็นเฮียระเบิดแฟลช ระเบิดแฟลช
เคลียร์ บนเคลียร์บนเคลียร์ เคลียร์ป่าวะ
ระเบิดแฟลช ให้ใส่ระเบิดแฟลชใส่
โอเค let's go now.
โอ้
เฮ้ย ตายเถอะ
Be careful, be careful.
กูในห้องเข้า มาเลยซ้ายมือภูซ้ายมือขวามือ
Be careful. Be careful.
เออที่เข้าไม่ได้มันโดนระเบิดอ่ะ
เคลียร์
อะไร
Be careful, be careful, be careful. ล้างกินกังกินกัง
ตัวประกันละ
ตอนนี้กัปตันคุณอยู่ห้องไหน อุ้ยเชี่ยระเบิด
เรียบร้อยแตกกันหมดแล้ว
ชุบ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 
ยัง
ชุบชุบชุบ
หรือเปล่าเอาไปลงไปลงไป
ตอนนี้กัปตันอยู่ห้องคอมฮะ
ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
ชั้นไหนก็ไม่รู้ลืม
เอ้ยเบรกไม่ทัน
ห้องน้ำแตก
กำลังขึ้นไปชั้นสอง
เจอศพตายคาหอยโถเยี่ยว
กำลังขึ้นไปเคลียร์ชั้นสอง
โอเคห้องน้ำเคลียร์ ห้องน้ำเคลียร์ มีคนหอบ
กู
อุ้ยโอ้โอ้โอ้ no my god
มาลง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 มา
เหลือ
ระวังนะ
เลือดเหลือประติ๋วเดียว
ระวังนะระวังนะ
เลือดเหลือประติ๋วเดียว
มันอยู่ดีมันอยู่ดีไหมมันอยู่ดีไหม
ข้างล่างเคลียร์ใช่ไหม
เต้ยอยู่ไหนอะเสอยู่ไหนอะเอ้ยไม่ใช่คุยกัปตันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงข้ามกับพวกนายอ่ะ
โอ้เจอแล้วอยู่ชั้นเดียวกัน ระวังด้วย
เคลียร์
อยู่ชั้นเดียวกัน
โอเค ทราบแล้วเปลี่ยน จะขึ้นด่านไฟอีกรอบแล้ว ตัวประกันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไป
ทำอะไรกันอะ
let's go let's go let's go ไปไป
ตูม
go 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 go
ห้องน้ำเหรอ เฮ้ย เปิดขี้แล้วเปิดเจอ
เปิดเปิดเปิด
มันไม่เปิดอ่ะ
เอ้า
ยิงกุญแจ
นี่ทำไมอ่ะถีบ
<laughs> เอาทีวะ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
อ่ะมันล็อกใช่ป่ะ
เออ แล้วมันอยู่ไหนวะ ไอ้นี่เนี่ย
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
Do not move an inch.
Police, don't move. Hands on your head.
เฮ้ยกระบฏ
MS unit, hands on your head.
สุดทั้งหมดเลยกินแบบ เหลือสี่นัดสุดท้าย
ป้า
โอเค
กดอะไรดูนะ
กด H H
เฮดอ่ะ
ตอนนี้เลือด
16นัดสุดท้ายวะ
ใครมียามีเลือดอะไรให้ผมมั่งเนี่ย
มีพี่มีเอ้ยพี่ใช้ไปแล้วเนี่ยวะ
มี อยู่
เหลือเม็ดเดียวตาย
ทำไงวะให้ยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยชั้นใต้ดินอ่ะดูยัง มีใต้ดินปะ ก็ไม่มีนี่หว่า
เนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยระเบิดเสียงระเบิดเสียงระเบิด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงไหนตรงไหน
เสียงไอ้นี่เสียงไอ้นี่ไม่ใช่เสียงระเบิด
เออ ประตูประตูประตู
เสียงเตือนเสียงเตือน
ข้างล่างน่าจะเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม จ่าโบ๊ทเขามีอะไรในใจเอ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหน
แต่ไม่ให้ผ่านแล้ว
อีกตัวนึง
ยัง
เฮียตัวนึง
จัดไป
ตรงไหนวะ
ครบละข้างบนเลยชั้นนี้ชั้นนี้
เฮ้ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ้าวแล้วตัวประกันต้องช่วยเหรออ้าว
เออผ่านแล้วเนี่ย
ไม่มีน่าจะไม่มี
ฆ่ามันตายแค่ 3ตัวก็ผ่านแล้วเหรอ